อืม เยี่ยมเลย มาทุกคน เรามาแกะหมกหน่อไม้กันนะคะ ข้าวเช้าข้าวเช้า อ่า อร่อย อร่อยจนไม่อยากพูด <laughs> บ๊ายบายค่ะ อืม อืม ใส่หมูด้วย นะคะ นะคะ ว้าว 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 มีพริก สิบบาท ยี่สิบบาท มื้อนี้สามสิบบาท ให้ด้วยนะคะ ชิม สามสิบบาท อร่อยได้นะคะ อร่อย อร่อยจนไม่อยากพูด <laughs> บ๊ายบายค่ะ ชิม สามสิบบาท อร่อยได้นะคะ สิบบาท ยี่สิบบาท มื้อนี้สามสิบบาท ติงลิงติงติงลิงติงติงลิงติงหน้าตาสวยมากทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากมาย ติงลิงติงติงลิงติงติงลิงติงหน้าตาสวยมากทุกคน ชิม สามสิบบาท อร่อยได้นะคะ กินแค่นี้เนาะ อิ่มเหมือนกัน อร่อย อร่อยจนไม่อยากพูด <laughs> บ๊ายบายค่ะ มีข้าวเหนียว อร่อย อร่อยจนไม่อยากพูด <laughs> บ๊ายบายค่ะ ไม่ต้องมีอาหารภัตตาคารหรูๆ ก็อยู่รอด ค่ะมาหม่ำกันเลย ค่ะมาหม่ำกันเลย ชิม สามสิบบาท อร่อยได้นะคะ อืม ไม่ต้องมีอาหารภัตตาคารหรูๆ ก็อยู่รอด สิบบาท ยี่สิบบาท มื้อนี้สามสิบบาท มาดูนะคะว่าข้างใน เป็นยังไงหมกหน่อไม้ ติงลิงติงติงลิงติงติงลิงติงหน้าตาสวยมากทุกคนทอด อืม เยี่ยมเลย อร่อย อร่อยจนไม่อยากพูด <laughs> บ๊ายบายค่ะ อืม เยี่ยมเลย ใส่หมูด้วย นะคะ อืม เยี่ยมเลย มาดูนะคะว่า